สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะ ภาษาพาทีนะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่2กันนะคะเรื่องใจหาย ก่อนอื่นเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อน นักเรียนเปิดหน้าที่18นะคะ หน้า18 19 แล้วก็20นะจะได้เหมือนคุณครูเลย เหมือนรูปภาพของคุณครู เปิดได้ยังคะ เปิดตามเลยนะคะ เราจะได้เรียนไปพร้อมๆกัน จะได้อ่านไปพร้อมๆกัน เริ่มที่หน้าที่18ก่อน หน้าที่18เห็นไหมคะ รู้จักคำนำเรื่อง รอบแรกเราจะ อ่านแบบสะกดคำก่อนนะคะ นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอ่านตาม กอเอา เกา ชอแอะ แฉะ บออบอไม้เอกบอ หออัว หัว ขออาวอขาว ไม้เอกข่าว อแองอแอง ไม้เอกแอ่ง ทอองอทอง ไม้โทท้อง อโอบอโอบ กอดอกอด ตออะดอตัด ขออะงอขัง สอเอียมอเสียม นักเรียนรู้จักไหมคะเสียมเป็นแบบนี้นะ นักเรียนสามารถดูรูปภาพตามไปได้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ พออ่านเสร็จรอบแรกแล้ว ลองอ่านแบบไม่สะกดคำ เมื่อกี้เราอ่านแบบสะกดคำไปใช่ไหมคะ อันนี้แบบไม่สะกดนะ เกา แชะ บอ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม เป็นไงคะ อ่านได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้นักเรียนฟังคุณครูไปแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบ อ่านแบบไม่สะกดคำนะคะ พร้อมๆคุณครูเลยนะ เกา แชะ บอ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม อ่านได้ไหมคะ อ่านได้นะต่อไปไปหน้าต่อไปกันเลย หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้า 19 นะคะ หน้า 19 รอบแรกฟังคุณครูก่อน อ่านแบบสะกดคำ หอลอไอ ไหล ไม้เอกไหล ตอเอะมอ เต็ม ตออะตะ กอโอนอโกน ตะโกน ปอลออะประ ชออุมอชุม ประชุม ถออะถะ หอลอโอมอหลม ไม้เอกหล่ม ถะล่ม คำนี้พิเศษหน่อยนะคะ อ่านว่า ถะลม ต่อไป ปออางอ ปาง ชออางอ ช้าง ไม้โทช้าง ปางช้าง ขออะขะ บออัวนอบวน ขะบวน ถอไอไถ อเอาเอา วอแอะแวะ กอแอแก ไม้โทแก้ ผอเอียเพีย หออางอหาง ไม้เอกห่าง นออานอนาน มออากอมาก ดออินอดิน ไม้โทดิ้น คออิดอคิด ถออีบอถีบ คออุยอคุย ซออุยอซุย ลออูกอลูก รอแองอแรง คอเอยอเคย ลอเอยอเลย ฝออะงอฝัง ไม้เอกฝั่ง ลอเอือกอเลือก คออะนอคัน ต่อไปอ่านแบบไม่สะกดคำ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะอ่านเป็นแล้ว อ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ไหล เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน หน้าต่อไปหน้าที่ 20หน้า 20พออะกอพักอ่านแบบสะกดคำก่อนนะกอเองอเกงไม้เอกเก่งกอเออดอเกิดชอเออนอเชิญรออัวนอรวนไม้เอกร่วนรออัวมอรวมกอรอเองอเกรงคอรออะบอครับพอลออิกอพลิกอยอากออยากหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งหอลออัวงอหลวงออาอาสออาสาอาสา วออิวิทออีทีวิธีนออำนำไม้โทน้ำปออาปาไม้เอกป่าน้ำป่า มออะมะ รออือนอรืนมะรืนทออำทำงออานองานทำงานวออาวาไม้เอกว่าจออางอจางไม้โทจ้างว่าจ้างจอไอใจหออายอหายใจหายสอเอียเสียหออายอหายเสียหายหอนออาหนาไม้โทหน้าสอเอียเสียหน้าเสียหอลอไอไหลบออาบาไม้เอกบาไหลบ่า ขออางอขาง ไม้โทข้าง รออางอลาง ไม้เอกล่าง ข้างล่าง กอำกำ นออะนอนัน กำนัน ลอโองอลง มออือมือ ลงมือ ตอโอกอตก ลอโองอลง ตกลง จออำจำ นออัวนอนวล จำนวน ทออางอทาง กออานอการ ทางการ ตอองอตอง ไม้โทต้อง กอานอการ ต้องการ พออะพะ ยออะกอยัก หอนออาหนา ไม้โทหน้า พยักหน้า บออบอ รออิริ วอเอนอเวน บริเวณ ปลออดอปลอด พออะยอพระภัย ปลอดภัย ต่อไปอ่านแบบไม่สะกดคำนะคะ พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ พลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา ทันไหมคะ วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย หน้าเสีย ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย คำนำเรื่องของเราเนี่ย มีไว้ทำอะไรคะ มีไว้เพื่อให้นักเรียนรู้ก่อน ลองฝึกอ่านคำนำเรื่องก่อน ถ้าเราอ่านคำนำเรื่องได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะอ่านเนื้อหาของเรื่องนั้นได้นั่นเองค่ะ เพื่อให้เรารู้โดยรวมๆว่า เอ๊ะ มีคำนั้นคำนี้ด้วย ต่อไปในเนื้อเรื่องเนี่ย จะเป็นยังไงกันนะ แบบนี้ให้เราลองคิดจินตนาการไว้ก่อนนะคะหลังจากที่นักเรียนอ่านเสร็จแล้ว คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ ข้อแรกเลยคือ ให้นักเรียนอัดวิดีโออ่านคำนำเรื่องบทที่2ใจหาย มาให้คุณครูด้วยนะคะ โดยอัดแบบไม่ต้องสะกดคำนะ อ่านไปได้เลยนะคะ ทั้ง3หน้าเลยนะคะต่อไปข้อ2 ให้นักเรียนคัดลายมือคำนำเรื่องบทที่ 2 เรื่องใจหายด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในสมุด คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คัดให้สวยๆเลยนะ ไม่ต้องรีบนะคะ เรามีเวลาเยอะแยะไม่ต้องรีบนะคะ ดังนั้นคัดเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลงในอัลบั้มส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ให้นักเรียนเลือกคำในคำนำเรื่องบทที่ 2 เรื่องใจหายมา 5 คำ แล้วนำมาแต่งประโยค 5 ประโยค เลือกคำไหนก็ได้ ในคำนำเรื่องนั้นแค่ 5 คำ แล้วนำมาแต่งประโยค 5 ประโยค ง่ายๆใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ มีแค่นิดเดียวใช่ไหมคะ นิดเดียวเอง ดังนั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ